หนูอยากจะบอกว่าหนูรู้สึกเสียใจที่รักลุงตู่ ช้าไปค่ะ
เชื่อว่าที่ผ่านมาหลายคนได้เห็นผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ของลุงตู่กันไปแล้วนะคะ และในช่วงผ่านพ้นการเลือกตั้งมาก็เชื่อว่ามีอีกหลายคนค่ะ ที่เปิดใจยอมรับและมองเห็นผลงานที่ลุงตู่ได้ทำไว้ให้แก่ประเทศชาติตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมา และสาวต้องตาก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ได้อัดคลิปปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และชื่นชมในการทำความดีบริหารประเทศชาติของลุงตู่มาโดยตลอด แล้ววันนี้ค่ะ เธอก็ได้อัดคลิปเสียงสั่นน้ำตาคลอเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงลุงตู่จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมดูค่ะ โดยสาวต้องตาได้อัดคลิประบายความในใจบางช่วงตอนว่า อยากจะบอกว่าหนูรู้สึกเสียใจที่รักลุงตู่ช้าไป หนูน่าจะเริ่มรักลุงตั้งแต่ 22 พฤษภาคม 2557 หนูยังลังเลและมีความสงสัยในตัวลุง จนได้เห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมายทั่วทั้งแผ่นดินเกิด จากฝีมือการบริหารของลุงตู่และรัฐบาลของลุง ทีมงานของลุงทุกภาคส่วน เริ่มจากความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณลุง ขอบคุณทีมงานของลุงทุกภาคส่วน ขอบคุณความทุ่มเทของลุง ขอบคุณหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของลุง แล้วก็ขอบคุณไปยังครอบครัวของลุงที่เสียสละไม่น้อยไปกว่ากัน
หนูอยากจะบอกว่าหนูรู้สึกเสียใจที่รักลุงตู่ ช้าไปค่ะ หนูน่าจะเริ่มรักลุงตั้งแต่ 22 พฤษภาคมปี 57 แล้ว แต่หนูยังลังเลและมีความสงสัยในตัวลุงอยู่ จนได้เห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมาย ทั่วทั้งแผ่นดิน เกิดจากฝีมือการบริหารงานของลุงตู่และรัฐบาลของลุง และทีมงานของลุงทุกภาคส่วน เริ่มจากความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณลุง ขอบคุณทีมงานของลุงทุกภาคส่วน ขอบคุณความทุ่มเทของลุง ขอบคุณหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของลุง แล้วก็ขอบคุณไปยังครอบครัวของลุงที่เสียสละไม่น้อยไปกว่ากัน เริ่มจากคำว่าขอบคุณ เริ่มจากความขอบคุณจนตอนนี้มันกลายเป็นความรักแล้วค่ะ
นอกจากนี้สาวต้องตายังบอกด้วยว่ารักลุงตู่จากก้นบึ้งของหัวใจ รักในความทุ่มเท ในความจริงใจ ในความเป็นสุภาพบุรุษของลุง ไม่ว่าใครจะให้ร้าย ไม่ว่าใครจะไม่รัก ใครจะด่าทอลุง ลุงไม่เคยออกมาตอบโต้พวกนั้นเลยสักครั้งหนึ่ง
รักลุงตู่จากก้นบึ้งของหัวใจ รักในความทุ่มเทในความจริงใจในความเป็นสุภาพบุรุษของลุง ไม่ว่าใครจะให้ร้าย ใครจะไม่รัก ใครจะด่าทอลุงไม่เคยออกมาตอบโต้ พวกนั้นเลยสักครั้งหนึ่ง ยิ่งทำให้ รักลุงตู่มากขึ้นไปอีก ขอบพระคุณจริงๆนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องมีคนเห็นค่ะ เห็น ผลงานของลุงแน่นอนค่ะ วันนี้บางคนเขาอาจยังไม่เห็น แต่สักวันหนึ่งต้องเชื่อว่าคนไทย จะต้องเห็นค่ะ เห็นถึงความทุ่มเทความจริงใจที่ลุงทำเพื่อประเทศชาติค่ะ คนเรามีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียด แต่อยากให้ลุงตู่รู้ไว้ว่าคนรักลุงอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> จะเป็นกำลังใจให้เสมอและตลอดไปค่ะ
หากเราลองเปิดใจไม่ใช้อคติมาครอบงำนะคะ ก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา 7-8 ปีนั้นนะคะ บ้านเมืองมีความเจริญขึ้นตามลำดับค่ะ หลังจากที่รัฐบาลของลุงตู่ได้เข้ามาบริหารประเทศชาตินะคะ อย่างที่สาวต้องตาได้บอกเอาไว้นะคะว่าเขานั้นรักและชื่นชมในตัวลุงตู่ที่มีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อประชาชนค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามข่าวสารในรอบวันนะคะ ข่าวเด่นประเด็นร้อนต่างๆนั้นก็สามารถติดตามกันได้ค่ะ ด้วยการช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แก่ทีมข่าว STALKER ค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน TOPNEWS รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง